โอ้โห น้องดำคนงามนะครับ ออกมาเล่นไหลเลยนะ น้องดำคนงามนะ น้องดำคนงามนี่นะครับ เล่นไหลเลยนะ นะครับ ไม่ไม่เอ่อ ไม่กล้าเล่นขาหมูเลย ตื่นมาก็เล่นได้ไหลเรื่องรถเสียเลยนะ อ้าว นะครับ ก็ว่ากันไปครับนายพีครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นะ ก็ว่ากันไปครับทุกท่าน ก็ วันนี้พี่ครับดำนะครับ ก็ออกมาเล่นนะครับนะ เล่นไหลๆนะครับเมื่อวานไหลๆไปพูดถึงเรื่องรถเสียดำรถเสีย นะครับ คือตอนเนี้ยมันเล่นได้หลายคนเดียว มันรู้ว่าไหลคือของตุยของมันไง มันก็คือเล่นได้กับไอ้หลายคนเดียวคนอื่นมันไม่กล้าเล่นไอ้พี่เห็นไหมครับ คนอื่นมันไม่กล้าเล่นเห็นไหมอย่างผมมันก็ตอนนี้มันก็ไม่เล่นแล้วเพราะมันรู้ว่าไอ้อ้วนเอาจริง ไอ้อ้วนเอาจริง นะครับ รู้แล้วว่าไอ้อ้วนเอาจริง เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ไม่กล้าแล้ว มันก็จะไม่กล้ากับไอ้อ้วนแหละ นะ เออ คือเลิกทำนิสัยที่แบบเอาลูกไปอ้างเลยนะดำนะ ขอร้องแหละ นะ เลิกทำนิสัยแบบนี้นั่นแหละที่ชอบเอาลูกไปอ้าง ชอบอะไรอย่างเงี้ย โตๆกันแล้วไม่ให้เด็กๆแล้วเลิกกันได้แล้วนะ นะครับหมดมันหมดยุคที่จะต้องเอาลูกไปอ้างแล้ว นะ จะบอกดำไว้ให้ นะครับมันหมดยุคที่ต้องไปอ้าง อ้างอะไรแล้ว มันโตๆกันแล้วครับนะ แล้วเรื่องเรียกร้องความภายในสงสารเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังนะ คืออย่างนี้ คือนางตีบทแตกมาก นะนางมีนางตีบทแตกมากนางแสดงละครเก่งมากหน้าบัลลังก์นี่เต็มตัวเศร้าน้ำตา เหมือนจะบิดถ้ามันร้องไห้ได้มันร้องไห้ไปแล้วแต่อีนี่ร้องไห้ไม่มีน้ำตาน้ำนะน้ำตาจระเข้ถ้ามันร้องไห้ได้มันร้องไห้ไปแล้ว นะครับ อืม คือถ้าร้องไห้ได้มันร้องไห้ไปแล้วเมื่อวานทำแบบตีหน้าเศร้าเสียอกเสียใจ เสียอกเสียใจ นะครับต่อหน้าต่อหน้าท่านเปา ต่อหน้าท่านหัวหน้า มึงเลิกแสดงแล้วมึงไปไม่เป็นหรอกมึงเจอรถหลักฐานแมคโครมึงจะไปกันยังไงวะ ฮะ เขาสืบค่าเสียหายเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปสืบเรื่องเปล่าดูสมบูรณ์มึงจะไปกันยังไง มึงเจอหลักฐานแมคโครตบหน้าเข้าไปเนี่ย เมื่อวานนี้แบบผมเข้าไปแป๊บเดียวนะทุกท่าน ผมเข้าไปแป๊บเดียวนะ อีนี่แบบโอ้โหแสดงละครเลยค่ะ ไอ้นี่นะคะ มันฟ้องด้วยสายตานะคะ ไอ้นี่นะคะ ที่ร้องเรียนกลั่นแกล้งฉันนะคะ ที่ร้องเรียนกลั่นแกล้งฉันไอ้นี่ละค่ะ ถ้ามัน พูดง่ายๆนะ ถ้ามัน มันพูดในศาลไงฟงได้พูดไปแล้วแต่นี่นี่มันพูดด้วยสายตามันใช้ใช้สายตาจิก คือผู้หญิงคนนี้แม่งสุดยอดอ่ะผมไม่เคยเจอมึงแสดงละครเก่งมาก มึงเอาตุ๊กตา คือมึงแสดงละครโคตรเก่งเลย กูบอกเลยนะ มึงแสดงละครโคตรเก่งเลย นะครับกูบอกเลยนะครับ อืม กูไม่เคยเจอใครที่แม่งแบบ แบบเนี้ย มึงแสดงความโอ้โหอะไรของพวกมึงวะ มึงขับรถกับพวกมึงกันวะ นะครับ คือมึงมึงตีบทได้แตกมากๆเลยอ่ะมึงเก่งมากเลยดำมึง ผู้หญิงคนนี้มารยามากๆเลยรอเล่เฟียมผมบอกเลยนะ รอเล่เฟียนคือผู้หญิงคนนี้แบบทำทุกวิถีทางอ่ะ นะ ทำทุกวิถีทางได้หมดอ่ะ คือแบบทำให้ตัวเองน่าสงสารนะนะอ้อนศาลนะคือ มึงเห็นศาลเป็นที่อ้อนเหรอ กูไม่เข้าใจมึงเห็นศาลไคฟงเป็นที่อ้อนเหรอมึงเห็นศาลไคฟงเป็นอะไรมึง มึงคิดอะไรอยู่กูถามมึงแค่นี้สมองมึงคิดอะไรอยู่ นะไม่ใช่สถานที่แสดงละครนะนั่นคือศาลไคฟงนะถ้ามึงอยากแสดงละครมึงไปที่หอนู่นเมืองทองธานีนะมีหอละครอยู่นะ นะครับ เออ หอที่แปดหอที่เก้าไปเลย นะครับทีนี้แสดงละครได้เก่งมากเลยนะครับนะ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่แบบโอ้โหผมเข้าใจแล้วว่า แล้วแม่ง มีการให้การเท็จด้วยนะครับ ให้การเท็จต่อศาลไคฟงนะมึงสาบานตนอะไรไว้เนี่ย หน้าศาลไคฟงมึงจำได้ไหมข้าพเจ้านางสาวดำขอสาบานตนต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หน้าพระร่วงหน้าพระแก้วมรกตนะคะ สิ่งที่ข้าพเจ้าให้การไปถ้าข้าพเจ้าให้การเท็จขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันวิบัติภายสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้าครอบครัวข้าพเจ้าให้ความจริงขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญ ทุกวันนี้เป็นไงวิบัติไหมล่ะ ฮะ โกหกในคดีใหญ่ วิบัติไหมเนี่ย อ่ะวิบัติไหมล่ะดูเอาสิ อืมเป็นไงล่ะ ฮะ เป็นไงอ่ะ วิบัติไหมล่ะครับผมถามหน่อย อืม นะครับ พวกให้การเท็จต่อศาลเนี่ยพวกนี้น่าจะเอาไปประหารให้หมดนะ จริงพวกให้การการเท็จเนี่ย เพราะนิสัยสันดานนี่เรียนมาจากการให้การเท็จในคดีใหญ่ ได้วิชามาเยอะไงครับ ได้วิชามาเยอะต้องทำสีหน้ายังไงต้องวางตัวยังไง อยู่ในศาลต้องวางตัวเศร้าๆหงอยๆซึมๆเพื่อให้ศาลมองศาลเนี่ยเขาจะมองพิรุธหมดเลยนะ ศาลเนี่ยเขาจะมีจิตวิทยานะครับเขาจะมองตัวเราปฏิกิริยาตัวเราการทำของตัวเรา นะครับถ้าใครมีปฏิกิริยาที่กระโชกโฮกห้าวคือคือท่านก็จะมีดุลพินิจของท่าน นะครับ แต่ถ้าใครดูเจียมเจียมดูอะไรท่านก็จะมองนะครับท่านก็จะจะใช้จิตวิทยาในการมองบุคลิกคน อีดามนี่สุดยอด ยกให้เป็นที่หนึ่ง ยกให้เป็นที่หนึ่ง ผมบอกเลยนะ อยู่ในศาลเนี่ยทำให้ศาลนะทำให้ศาลเห็นใจอ่ะทำให้ศาลสงสารนะ คือเข้าใจภาษาไอฟงเนี่ย เขาก็จะเห็นใจใช้ดุลพินิจแล้วก็ใช้ความสงสารเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งจำไว้นะครับ อืม นี่คือเทคนิคง่ายๆเลย อีนี่ก็ทำตัวสงสารเมื่อวานต่อหน้าหัวหน้าทำตัวสงสารหัวหน้าคะ ทำไมหัวหน้าหล่อจังเลยนะคะ ดิฉันอยากกินหัวหน้านะคะหัวหน้าลดให้หนูได้ไหมคะ จากเจ็ดหมื่นแปดหัวหน้าเหลือสักสามหมื่นได้ไหมคะหัวหน้า เออสาวนะหัวหน้าก็โอ้โห นะคะหัวหน้านะคะ ใช่ไหมคะหัวหน้าก็ ลดให้หน่อยหัวหน้าเอาสักเหลือสัก สักสามหมื่นได้ไหมคะ ทำไมหัวหน้าล้อหล่อคะ อยากกินหัวหน้าจังเลยอะ ไม่ได้นะ นี่แม่งจะกินบทนะใครอยู่ในเครื่องแบบไม่ได้นะ ตอนแรกโกรธหัวหน้าตอนหลังเริ่มเริ่มหลงรักหัวหน้าแล้ว ไม่ได้นะดำนะมึงไม่ได้นะหัวหน้ากูไว้คนนะมึงเดี๋ยวโดน เอฟ ซี พอตอตบอ่ะนะบอกให้ มึงจะอะไรใครมึงอะไรไปมึงอย่ามาทะลึ่งกับหัวหน้ามึงโดน เอฟ ซี พอตอตบอ่ะนะ เออฝากไว้ให้คิดนะ นายสี่เพราะฉะนั้น วันนี้นายสี่ครับนะอีดำนะครับก็แสดงละครบทน่าสงสารให้หัวหน้าเห็นใจ แต่หัวหน้าก็ไม่เห็นใจมึงหรอกเข้าใจปะผิดก็ต้องว่าไปตามผิด แต่มึงจะมาอ่อยหัวหน้ากูไม่ได้นะเดี๋ยวกูตบอ่ะนะ <laughs> นะเดี๋ยวกูตบอ่ะนะ เออมึงจะมาอ่อยหัวหน้ากูไม่ได้นะ ข้าแต่หัวหน้าที่เคารพ น้องดำคนงามขอสาบานตนว่า จะยอมหัวหน้าทุกอย่างขอแค่หัวหน้าลดให้หนู จากเจ็ดหมื่นแปดจะเหลือสักสามหมื่นได้ไหมหัวหน้า ทีบตกปี โอเคนะครับนี่นิทานนะช่วงเดินทางพี่ครับนะ เออ